ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุ ห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต16คลองสามวาพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายค้าน ติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ซึ่งบางทีก็มีเสียงปรบมือ บางทีก็มีเสียงโห่ฮานะครับ ท่านประธานครับที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เล่นคำนะครับแต่ว่าฟังเพื่อนสมาชิกอภิปรายมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ทำให้เห็นเลยครับว่าการตัดงบประมาณเพื่อโอนไปอยู่งบกลาง และไปให้อำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีนี้เนี่ย ไม่ได้มีความรอบคอบอันใดเลย ผมจะชี้ทีละประเด็นอย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านเข้ามาขอสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ กู้เงินจำนวน 1.9 ล้านล้านบาทแบ่งเป็น1ล้านล้านบาท ที่จะเป็นเงินสดที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของธนาคารก็ว่ากันไปครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการโอนงบที่จะให้ท่านนายกรัฐมนตรีและผมได้แปลยติผมขออนุญาตอภิปรายเฉพาะมาตรา4มาตรา3ไม่ติดใจไปแล้วนะครับ ขอบอกอย่างนี้ครับท่านประธานครับว่า ผมไปเพิ่มเติมคำว่า โดยให้มีคณะกรรมการหรือกรรมาธิการขึ้นมากลั่นกรองหรือตรวจสอบการใช้เงินของนายกรัฐมนตรีก่อนการอนุมัติใช้ทุกครั้ง ท่านนายกไม่ได้เป็นป๋าครับ ไม่ได้เป็นเฮีย ไม่ได้เป็นเสี่ย มีเงิน 80,000 กว่าบาทผมใช้แค่ 80,000 บาทนะฮะ ไม่ได้ 88,000 ล้านบาท แล้วท่านจะไปแจกใครก็ได้คิดอยากจะเฮ้ยเอาไหมได้เลย ได้ครับพี่ดีครับท่านท่านครับผมเหมาะสมครับน้องเดี๋ยวจัดให้ อย่างนี้ไม่ได้ครับ ผมจึงจำเป็นต้องแก้ไขมาตรานี้แล้วก็แปลยติแล้วก็สงวนคำแปลไว้ท่านประธานครับ ผมจะชี้ต่อไปครับว่าการตัดลดงบประมาณแห่งนี้เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มีคนมาบอกว่าเอ๊ะเขาตั้งไว้ 88,000 แล้วเนี่ยสภาจะตัดลดไม่ได้เลย เอาถ้าอย่างนั้นเลิกไหมฮะท่านประธานครับนับองค์ประชุมแล้วก็เลิกปิดประชุมกลับบ้านกัน เมื่อมีสภาผู้แทนราษฎรมันคือการอนุมัติเงินต่างๆของพี่น้องประชาชนมันต้องปรับได้สิครับ ถ้าปรับไม่ได้แล้วจะมีสสจะมีสภาไว้ทำไม ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการปรับลดงบประมาณเนี่ยต้องทำได้ ไม่ว่าท่านจะบอกว่าจะไปขัดกับหลักการเขาเขียนมาแบบนี้ไม่ได้หรอกครับหลักการมันก็พี่น้องประชาชนที่ผ่านตัวแทนมาเขียนกันทั้งนั้นแหละครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าผมไม่ได้เป็นสส แต่ท่านก็มาใช้อำนาจของสภาของเราครับที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่จะอนุมัติเงินที่ให้ท่านไปเป็นป๋าใช้เนี่ยนะอีก 88,000 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ย้ำนะครับว่าถ้าตัดไม่ได้ท่านประธานปิดประชุมกลับบ้านเลยครับฝนตกด้วย แล้วผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับ ท่านไปดูรายละเอียด ในเอกสารเนี่ยนะผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็อ่านเห็น แต่อาจจะไม่ได้ติดใจแต่ผมขี้สงสัยครับจิ้งจกชอบทัก มันมีหลายตัวที่ท่านไปตัดเขาทำไม ท่านประธานดูนะ ตัดงบพัฒนา แปลเป็น ตรงตัวก็คืองบสัมมนาดูงานนั่นแหละ เมื่อวานนี้ท่านออกโครงการอะไรฮะ เห็นเอกชนก็ทำตู้ปันสุขแหมก็เอาเข้ามาทำบ้างเชียร์ เที่ยวปันสุข เนี่ยก็จะให้คนไปเที่ยวแต่ท่านไปตัดงบสัมมนากระทรวงทบวงกรมเยอะแยะมากมาย หลายหมื่นล้านบาทท่านประธานครับ สุดท้ายก็ไปรวบไว้แล้วเดี๋ยวก็ไปแจก แจกแจกแจกชิมช็อปใช้ใช้ชาติหน้าชัวร์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่าที่ผมทักท้วงเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพี่น้องที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีดูไว้ให้ดีนะฮะ ถ้าโดนตัดเงินไปเนี่ยประมาณ ท่านประธานฟังแล้วอย่าตกใจนะฮะไม่ใช่หลักล้านนะครับ 920,000 บาทครับ 900,000 ก็ตัดอ่ะ โอ้โหนี่ระดับประเทศไทยนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานดูต่อไปนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ตัดงบประมาณนี่อยู่ในกรุงเทพมหานครแถวถนนรัชดาภิเษกนะเขตจตุจักรของเพื่อนสมาชิกผมหลายคน ตัดไปเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธานครับ 179,000 คุณพระ นี่ประเทศไทยตัดงบประมาณ 170,000 แค่โอนไปโอนกลับโอนไปโอนกลับหมดแล้วค่ะธรรมเนียม นี่แต่เป็นสมัยคุณพ่อผมนะฮะท่านเป็นตำรวจรถไฟคุมเงินไปภาคใต้ ที่ต้องนั่งรถไฟกันไป 3-4 วันกว่าจะเงินเดือนถึงข้าราชการในภาคใต้เหมือนสมัย 40 ปีที่แล้วนะท่านประธานครับ เนี่ยท่านประธานลองดูเนี่ยฮะ ตัดไปได้ยังไง ราชภัฏเพชรบูรณ์ท่านประธานครับ เมื่อกี้ผมบอกท่านประธานไปแล้วนะฮะว่ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยใหญ่หน่อย ตัดไป 900,000 กว่า ที่ฟังแล้วตกใจ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์พี่น้องที่เคารพครับ ถูกตัดเงินเอาไปให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธานครับ 82,900 บาท นี่ยังไม่เท่า เงินเดือนท่านประธานเลยนะครับก็ไปตัดเขาอีก เนี่ยเสียเวลาไอ้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหของพรรคพวกตัวเองไม่ค่อยตัด ถ้าเป็นเรื่องของพรรคร่วมเนี่ยไปตัดกันจังจริงๆผมก็มองไม่เห็นรัฐมนตรีพรรคร่วมกันนะ หลายพรรคนะท่านประธานครับ ท่านประธานดูต่อครับ เมื่อกี้นี่คุณพระช่วยไปแล้วนะราชภัฏเพชรบูรณ์ ท่านประธานไปดูมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับโอ้โห นี่ถ้าเกิดผมเป็นนักศึกษาน้องๆที่อยู่ราชมงคลธัญบุรีฟังพี่จิรายุไว้ให้ดีนะจ๊ะจะบอกให้ เขาตัดงบ เท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธานครับ 25,300 บาท ดูปากจิรายุนะฮะ <laughs> ไม่ได้ผิด 25,300 บาท เนี่ยระดับชาติต้องเอาเข้ามารัฐสภาตัดงบ 25,000 กว่าบาท จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยขออภัยครับขอถอนคำว่าจะบ้าหรือเปล่ามึนอะไรกันหรือเปล่า ท่านประธานที่เคารพครับ เอ้าไม่ว่ากันนะ เพราะว่างบต่างๆนี่ก็เป็นงบพวกสัมมนาเดินทางแต่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่ท่านกำลังทำนี่นะฮะ เที่ยวปันสุข เดี๋ยวก็แจกตังค์อีกแล้วเอาพี่น้องเอ้ยหมดโควิดแล้วไปเที่ยวกันเอาเงินไปใครไปโรงแรมก็ได้เท่านั้นใครมีค่าน้ำมันได้เท่านี้ แต่ตัดงบหน่วยงานราชการซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เขาได้เดินทางไปดูงานสัมมนา มันเป็นกุศโลบายท่านประธานครับการสัมมนาเนี่ยบางคนก็บอกว่าไปเที่ยวนั่นแหละครับถ้านั่งอยู่ในบ้านห้องสี่เหลี่ยมกระดาษขาวเปล่าๆมันคิดอะไรไม่ออกหรอก มันก็ต้องให้ข้าราชการเขาได้เดินทาง เขาไปเห็นโน่นนี่นั่นกินขนมกินเงาะกินขนุน พักโรงแรมก็เอากลับเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินอันนั้นก็เป็นกุศโลบายที่เขาใช้กันทั่วโลก ผมฝากท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะถ้าเกิดท่านฟังอยู่ฟังจิรายุอยู่เนี่ย ท่านต้องคิดนะหลังๆนี่ท่านมีสติเพิ่มมากขึ้นแล้วนะจะตอบอะไรผมก็เริ่มจะนิ่งๆขึ้นไม่ใช่แบบไอ้ เหมือนแต่ก่อนน้อยลงแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ พอไปดูงบของกระทรวงการท่องเที่ยว กรมพละนี่ก็ถูกตัดไป 120,000 บาท เป็นงบอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ เป็นงบส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ 120,000 บาทนะครับผมพูดแบบไม่ผิดนะทำไมผมจึงต้องแก้ไขมาตรานี้แล้วก็แปรยติไว้บอกว่าต้องมีคณะกรรมการหรือว่ากรรมาธิการขึ้นมานี่ไงฮะ พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจ สภาผู้แทนราษฎรทำงบนี่กำลังจะทำงบขาดดุลอีก 3.3 ล้านล้านบาท ภาพยนตร์นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนภาคพิสดารจะเข้าสัปดาห์หน้าอีก เนี่ยท่านประธานครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเอาเงินไปให้ท่านนายก 80,000 กว่าล้านบาท ท่านประธานครับ ดูต่อนะฮะ ไปดูงบประมาณที่เขาเรียกกันว่ายุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคมครับกระทรวงทรัพย์ ท่านตัดไป 160,000 บาท อ่ะท่านประธานสุชาติครับขออภัยท่านครับ เงิน 25,000 เนี่ยถ้าท่านได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจะตัดไหมครับ ท่านไม่ต้องตอบครับแต่เป็นผมผมไม่ตัดนะแต่ผมเชื่อนายกไม่ได้ดูหรอก สำนักงบก็เฮ้ยกระทรวงทบวงกรมไหนส่งตัวเลขมา ไอ้เจ้าลายนี้ก็ส่งมา 20,000 กว่าบาท ก็ยังดี มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เดี๋ยวมันก็ได้ 88,000 ล้านบาท นี่ผมอภิปรายไว้จะช่วยกรุณาไปแก้ไขหน่อยนะอย่าไปตัดเขาเลยสถาบันการศึกษา 20,000 กว่าบาทโอ้โห ค่ารถตู้ของเจ้าหน้าที่เดินทางไปปากซอยไปกลับค่าเช่าเผลอๆจะไม่พอด้วยท่านประธานครับ ท่านประธานดูต่อนะฮะ เมื่อกี้ได้ฟังแล้วตื่นเต้นนะครับ 25,000 ล้านบาทพี่น้องประชาชนครับ ท่านไปดูของกระทรวงพลังงานครับ ท่านสนธิรัตน์ ไม่ค่อยได้เจอท่านนะเห็นแต่ตามโทรทัศน์มีข่าวทุกวัน ไม่รู้เก้าอี้ท่านยังอยู่ดีหรือไม่แต่ถ้าท่านยังอยู่ดีเนี่ยนะครับรบกวนท่านไปดูหน่อยครับ คุณพระช่วย ท่านประธานรู้ไหมครับตัดไปเท่าไหร่ 8,200 บาท พี่น้อง ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาตัดงบประมาณกันแบบนี้ 8,200 บาท ค่าน้ำมันรถไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียที่ไปขายของขายลูกชิ้นปิ้งตามตลาดไปกลับมากกว่าเลยท่านประธานครับก็ไปตัดเขาอีก ไม่ผิดหรอกครับ เพราะเวลาท่านบอกให้หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยไปทำเสนอมาว่าแกจะตัดเท่าไหร่เธอจะตัดเท่าไหร่ ก็เป็นหน้าที่วิธีการของแต่ละที่ครับที่จะซิกแซกโดยวิธีการของเขาแต่ไอ้หน่วยงานนี้นะท่านประธานครับ ตัดในงบอะไรรู้ไหมฮะ แผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาและความมั่นคงทางพลังงานเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 8,200 บาท ข้างหัวเราะนะฮะสสธีรรัตน์หัวเราะ นี่สภาผู้แทนราษฎรบริหารราชการแผ่นดินระดับชาติ ตัดงบ 8,200 บาท ผู้อำนวยการสำนักงบอยู่ตรงไหนฮะยังอยู่ไหมฮะ ถ้าอยู่ช่วยกรุณามาชี้แจงหน่อยเถอะ คือผมเนี่ยว่าจะไม่อภิปรายแต่ว่าแหมพออ่านลงไปลึกๆปุ๊บเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยอะ ท่านประธานครับ ไปดูกระทรวงพาณิชย์ของท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ถูกตัดสิริรวมทั้งหมดไป277ล้านบาทรวมทั้งหมดนะฮะโอเคไม่ว่ากันแต่ท่านประธานดูนะครับ รัฐบาลบอกว่าหลังจากโควิดจะต้องมีภาวะเศรษฐกิจในการแก้ไขปัญหาโน่นนี่นั่นเตรียมเงินงบประมาณกู้400,000 กว่าล้านกู้โน่นกู้นี่จะกระตุ้นพัฒนาเศรษฐกิจตัดไปครับตัดงบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ เท่าไหร่รู้ไหมฮะพี่น้องประชาชนครับไม่เยอะ ขำๆนะไม่ถลำลึก 60,700 บาทครับ 60,700 บาทครับ พี่น้องที่เคารพครับนี่คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะเวลาเขาตัดงบกันเขาตัดกับวิธีการแบบนี้ มาดูกระทรวงที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังตั้งแต่ตี 4ของวันนี้จนถึงปัจจุบันก็ยังมีข่าวนี้อยู่ ถ้ามาสภาไมค์ก็จะทิ่มปากท่านแน่นอน ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วลาออกแต่ยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงาน ท่านประธานครับ สถานการณ์บ้านเมืองของเราไม่ว่าจะเป็นแรงงานการตกงานเงินประกันสังคมทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกทวงจนจิรายุเหนื่อยอ่ะ ปรากฏว่า ให้ทายท่านประธานครับ ว่าเขาถูกตัดงบประมาณเนี่ย จิ๊บจิ๊บ เท่าไหร่ พี่น้องที่อยู่ในสภาลองทายครับ ไม่ให้เสียเวลาท่านประธานครับกรมหางาน ตัดยุทธศาสตร์แรงงานด้านการค้ามนุษย์ไปเป็นเงินทั้งสิ้น นี่เหนื่อยนะค่าแอร์สภายังไม่พอเลยนะครับ เดือนหนึ่งหลายล้านครับ ตัดไปทั้งหมดท่านประธานครับ เท่าไหร่ฮะทายดูครับ 35,000 บาทท่านประธานครับ ข้างหลังนี่ช่วยกันทายนะช่วยกันทาย คือที่อภิปรายแบบนี้เพื่อที่คนนั่งบนบัลลังก์เนี่ยเวลาเป็นกรรมาธิการกันก็ดีมาจากซีกรัฐบาลก็ดีมาจากสำนักนายกสำนักงบประมาณช่วยกันดูหน่อย จิรายุเห็นแล้วรำคาญไส้ติ่งตัวเองอ่ะ เพราะบ้านเมืองมันต้องขับเคลื่อนผมจึงต้องแปลยติไว้แบบนี้ไงท่านประธานครับรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นโดยมีคณะกรรมการและกรรมาธิการขึ้นมากลั่นกรองและตรวจสอบการใช้เงินของนายกรัฐมนตรีก่อนการอนุมัติใช้ทุกครั้ง มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับหน่วยงานที่เขาถูกตัดไปประมาณ 8,000 กว่าบาทเนี่ย ได้มีพลังท่านประธานครับ แต่ท่านประธานได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตรวจให้ละเอียดเลยนะฮะ อย่าปล่อยให้ผ่านนะท่านประธานตัดเงินงบประมาณ 8,200 บาทแล้วมาโปะให้นายกรัฐมนตรีใช้เนี่ย ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ปลายทางครับท่านประธานครับ งบบูรณาการต่างๆที่วันนี้เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมลงพื้นที่ไปเจอผู้ป่วยนอนติดเตียงท่านประธานครับ ในพื้นที่เขตคลองสามวาผมครับ ผมไม่มีรัฐมนตรีเหมือนฝั่งรัฐบาลครับที่จะมีถุงยางชีพแปะชื่อรัฐมนตรีมาฝากให้คนไปแจกตามบ้านผมไม่มีหรอกครับท่านประธานครับใช้เงินเดือนจิรายุนี่แหละ ก็ไปซื้อข้าวมาแล้วก็แบ่งถุงละ3 กิโล แหม จริงๆถ้าจะแจกแล้วน่าจะแจกซีกของฝ่ายค้านบ้างนะฮะ เห็นมีแต่ซีกรัฐบาลได้ถุงอะไรแปลกๆมีชื่อรัฐมนตรีแปะไปแจกเนี่ย ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ท่านไปตัดงบ ที่เป็นการรองรับผู้สูงวัยของกรมกิจการผู้สูงอายุไปทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นเงินประมาณ143ล้านบาทที่คนแก่ที่ใจร้ายจังตัดเยอะ143ล้านบาทท่านประธานครับ ท่านประธานยังหนุ่มยังไม่เข้าสู่สังคมสูงวัย คนในพื้นที่ไม่ว่าจะในกรุงเทพมหานครหรือในชนบทท่านประธานครับเขาจะมีซอกเล็กๆซอกเล็กๆคืออะไรครับเป็นคนจน ก็ต้องอยู่บ้านนอนติดเตียง ผมไปเจอครอบครัวนึงครับอยู่หมู่บ้านมโนรม2ที่คลองสามวาบ้านผม เข้าไปปุ๊บก็เป็นคุณป้าแก่ๆน่าจะอายุประมาณสัก70กว่านอนติดเตียงครับ คนที่ดูแลหน้าตาละไม้คล้ายกันผมก็ถามว่าลูกสาวใช่ไหมแกบอกไม่ใช่ นี่แม่ยาย สามีตายก็เลยต้องเลี้ยงดูแม่ยายโอ้โห ปรากฏว่าฝากสะท้อนมายังรัฐบาลครับว่าวันนี้เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจดีๆเรื่องของผู้สูงอายุเรื่องแก้ไขปัญหาท่านต้องทำอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นพอไปดูบัญชีที่ท่านตัดงบประมาณรายมาตราเนี่ยนะโอ้โหกรีดไปเนี่ยใจจะขาดท่านประธานครับจริงๆหยิบไปได้อีกเยอะนะมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักพัน ตัดไปจนถึงหลัก20 ล้าน เอาอะไรไปวัดครับนอกจากปินโตเนี่ยท่านประธานครับ การวัดเนี่ยมันต้องใช้มาตรฐานสำนักงบก็ต้องมีเฮ้ยไปดูจริงสิมันมีแบบนี้เนี่ยตัดได้จริงไหม ไอ้ 8,000 นี่เก็บไว้เถอะ เอาไว้ซื้อถุงกระดาษ อย่างนี้แหละครับท่านประธานครับมันจึงทำให้พวกผมเนี่ยไม่มีความเห็นด้วยเลยนะครับว่าการโอนงบประมาณไปให้กับงบกลางเนี่ย แล้วก็ทำแบบว่าสักแต่ว่าเขียนมา กระทรวงทบวงกรมเขาบอกเฮ้ยทางกลางเขาสั่งมาเขาบอกให้ต้องตัดลบต้องตัดลดงบช่วยเขียนหน่อย เอาระดมเลยเฮ้ยเอางี้ที่ตรงนี้มันเหลือเท่านั้นเท่านี้ตรงนี้ใช้ไปแล้วเหมือนที่ท่านอนุรักษ์มุกดาหารว่านะครับ ทำไปจะเต็มที่อยู่แล้วเหลืออ่างเก็บน้ำไปตัดงบเขา ไอ้อย่างนี้นอกจากจะไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับไม่ได้สนใจใยดีตาอะไรเลย ท่านประธานที่เคารพครับ ไหนล่ะ ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ไหนล่ะ วิธีบริหารจัดการงบประมาณที่ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 57 ไหนล่ะ พรรคร่วมรัฐบาลมีความรู้ความสามารถในด้านการจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาของประเทศ ไหนล่ะ วิธีคิดของรัฐบาลที่จะทำให้คนทั้งประเทศ70 ล้านคนก้าวไปข้างหน้าได้ท่ามกลางมรสุมของโควิด ในเมื่อท่านยังทำวิธีการอย่างนี้นะฮะอีก3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าผมก็ไม่เชื่อท่านหรอกครับ ให้ตังมาเที่ยวปันสุขผมก็เก็บใส่กระเป๋าสิท่านประธานครับ ใครจะไปเที่ยว ก็จะท่านทำแบบนี้ สุดท้ายปลายทางท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอฝากคำนี้ไว้นะครับว่า หลายท่านบอกว่าการแปรยติหรือการตัดลดงบประมาณเนี่ยนะไม่สามารถทำได้จะไปขัดกับหลักการ ผมยืนยันครับท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจังหวัดน่านคุณหมอผมก็ยืนยันชัดเจนครับว่าสภาผู้แทนราษฎรก็ทำกันมาเยอะ ตัด 20% ครับแล้วคืนกลับไปโดยเอามาเกลี่ยดูท่านประธานครับ เรื่องผู้สูงอายุให้ไปเรื่องศึกษาให้ไป เรื่องสาธารณสุขให้ไปไม่ใช่ไปเอามีดจ่อคอเขาบังคับให้เขาตัดนะมันก็ตัดแบบเสียไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ มาตรา 4เนี่ยจึงจำเป็นต้องมีคณะกรรมการและกรรมาธิการขึ้นมากลั่นกรองหรือตรวจสอบการใช้เงินของนายกรัฐมนตรีก่อนการอนุมัติใช้ทุกครั้ง และคราวหน้านะครับถ้ามาเนี่ยผมประจานนะครับ ตัด 8,200 บาทยาวเข้ามาในสภานะครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับต่อไปท่านนิยมครับท่านแปรตัดลดของกระทรวงสาธารณ